งตัวเหมือนผมนะครับผม ผมไม่น่าตายเลยอ่ะ จบเลยนะครับ ไปครับลุยกันต่อนะครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ ไปครับจัดไปทุกคน ตึงเกินนะครับ โดดไปฟาร์มวงฟ้าดีกว่าทีม
โอเคพี่
คาตูมันของน้อยครับน้องผมต้องเล่นนะครับ เฮ้ยมีตัว
มีคนครับมีคนครับ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
กำลังโดดตามไปพี่
ตรงผมครับตรงผมตรง
ใต้บ้านตัวนึง
ใต้บ้านครับใต้บ้าน
โดดไปพี่
ดาว
ลงรถอีกครับมีลงรถอีก
เอาดิเพื่อน
ไม่ถูกพี่
ดาวปะ ลงรถอ่ะ
น็อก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 
เหลือตัวไกลตัวเดียว รู้จักแต่งตัวไก่แต่ตึงกว่าสายเติมหรือเปล่าครับคอนโด เออช้ำนะ
แต่งตัวไก่แต่ฝีมือตึงครับ
เออใช่ใช่ใช่ แก้มจะแตกแล้วโห แก้มจะแตกว่าสั้นนะฮะ
ดาวหนึ่งครับพี่
ดาวดาวหนึ่ง
สวยครับ
ชาร์จเลยชาร์จเลยครับพี่ชาร์จเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่หวัดดีมันก่อนใจเย็น
สวยครับพี่
เฮ้ย
น็อกหนึ่งครับ
เพื่อนโดนสวย สวัสดีครับ
ยิงมาเลยครับพี่ชาย
สวัสดีครับ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะผมขอโทษนะ คือมันจำเป็นต้องยิงนะครับมาหวัดดีกันเร็วทุกคน
ผมไม่ได้เอามา
สวัสดีนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับสวัสดีครับ คือแบบผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ <laughs> ช่ำ เฮ้ยปืนผมหาย
สวยครับ
สวยนะฮะ ตาหน้าก็ได้ครับจัดไปครับ เฮ้ยหลังยิงหลังยิงฮัลโหล ตรงไหนวะ
ตรงผมครับตรงผม
มันเข้าเสาไฟแล้ว
วิ่งไปแล้ว
โดนหัวเม็ดนึง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ดาว
ยิงมันเลย
เฮ้ยหวัดดีเขาก่อนมาหวัดดีเขาก่อนเร็วๆหวัดดีครับสวัสดีครับ เร็วๆมาสวัสดีเขาเร็วๆ สวัสดีครับผมไม่ได้ตั้งใจนะอโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่า
ไม่ได้
ฆ่าคนในเกมมันบาปนะเราต้องอโหสิกรรมให้เขาก่อน อโหสิกรรมให้ด้วยนะครับผมพอดีแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โคตรเกลียด
ที่เราจะไม่บาป
ช่ำ เราจะได้ไม่บาปไงเราหวัดดีเขาก่อน
จะไม่มีมาม่าใช่ไหมครับ
เออสวยครับ
มาแล้ว
ฆ่าคนในเกมมันบาปไงเราก็ต้องขอโทษเขาก่อนนะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับ <laughs> โคตรเกลียดเลยดิบู <laughs> ชอบนะฮะ มันวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ
ที่ทางผมต่อไปต่อไป
เดี๋ยวพี่เอาตัวบนให้
น็อกครับน็อก
บนมีแผน
ดาวหนึ่ง เหลือไอ้วอแดงเหลือไอ้วอแดง
อยู่ข้างหลังนี้ครับ
ระวังหลังยิงนะระวังหลังยิง มาหน่อยไอ้วอแดงตัวหนึ่ง บ้านแอลปล่อยไปก่อนก็ได้ ดาวปะ
โอ๊ยโอ๊ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บนะครับ สวยครับ
ผมมี
ได้ เหลือบ้านแอลนะระวังนะ ช่ำเลยนะครับผม
เรามากันอยู่
ตึงทุกคนตึงนะครับ ไปฆ่ามัน หูก็ตึง เมียดึงหูตึงหมดแล้วดิบูโอ้โห เวอร์นะฮะ FF ครับพี่ดีมครับเอ้ยมาน่ะวิ่งมาแล้วนะ โคตรเจ็บจ่อยวอเลยจ่อยวอเลย เจาะเจาะเจาะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เจ็บเจ็บครับเจ็บ
โถมโถมโถม ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยทีม
เจ็บหนักเจ็บหนัก
แล้วก็
อุ้ยสามตัวอ้าว
มาซ้อนแล้วครับ
ระวังระวัง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ขึ้นแมวหน่อยขึ้นแมวหน่อย สวย ตกใจเลยวิ่งเข้ามาสามตัวไปไม่เป็นเลยแม่งเอ้ย
กรีดแตกเลยครับ
ใช่ใช่ ตึงเกินนะครับทุกคน ไปเข้าวงจุดมุ่งหมายคือข้างหน้า โอ้โหถ้าเราเล่นป้อมยังเล่นได้วง3เลยนะฮะ คือแบบโคตรตึงนะครับทุกคน วง3ก็เล่นได้ยาวๆเลยนะครับ ไปเราจะไปยึดโรงงานให้ได้นะครับ อัดตัวโนหนึ่งใช่แล้วครับทุกคนนะฮะ
เฮ้ยมีตัวพี่
ถอยถอย เอาไอ้วอลนี้ก่อน มันปิดตัวเอง ระวังบนเขานะ ดาว
ชาร์จอีกครับ
ระวังบนเขานะ
ไม่ได้
ขึ้นบนเขาให้หน่อย
น็อกครับ
สวยครับผม
ตัวบานเลยครับ
ฟึบเข้าโรงงานเข้าโรงงาน
ผมไม่ทัน
แตกแล้วแตกแล้ว
ช่วยเพื่อนไม่ทัน
สวยครับสวย ระวังนะหน้าโรงงานมีนะระวังนะ
ป้อมหนึ่งคนครับพี่
เดี๋ยวล็อกให้พี่หน่อย หลังโรงงานมีนะ
ล็อกอยู่ครับล็อกอยู่ อุ้ยหลังเข้าครับหลังเข้า
ตายวอลเล่น
ไม่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง หมด
ตายครับตาย
ขึ้นป้อมได้ขึ้นป้อมได้เล่นได้แล้ว
สวยครับ
หอดูดาวมีนะเฮ้ยหอนาฬิกาผู้ผิด
อุ้ยสไนด์
อยู่โรงงานมีหนึ่งคนนะพี่
สวยครับผมชิลครับทุกคน
ดรีมบู๊นัมเบอร์วัน
ใช่ใช่พูดถูกน้อง
โอ้ยสองตัว
สองตัวโรงงานสองตัว แตกแตกน้องดูโรงงานไป
เดี๋ยวผมดูหลังให้ครับ
น้องไปดูโรงงานไป เดี๋ยวพี่เคลียร์ข้างหน้าให้ไปดูโรงงาน
ระเบิดทรยศ
วงคือวงจบตรงป้อมเลยนะครับทุกคนคือแบบอ่านวงแม่งจากกับ
อยู่หลังหินครับตรงถนน
โปรอ่านวงนะฮะทุกคนนะ โคตรตึงขอบคุณดาว500ดวงนะครับแล้วก็ขอบคุณดาว20ดวงแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ตรงหินครับ ข้างหลัง
เดี๋ยวพี่เคลียร์หลังให้ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวตัวสุดท้ายพี่ให้น้องคิวเลยนะครับ <coughs>
สวยครับ
จะสับกับผมเหรออ่ะเหลือ 1-1 แล้วคิวเลย อยู่เนินข้างหน้าจัดการให้ได้นะ ไหนดูเชิง 1-1 เขาสิ ว่าเขาจะไหวหรือเปล่านะฮะคนดูผม ยังไงครับเอาละครับผมจังหวะนี้ เอาละครับมีการพันยาตั้งไอวอลกันนะครับผม เอาครับยังไงครับมีการปาระเบิด1ลูกนะฮะเอาละครับเลือกปาดปังปังเรียบร้อยครับผม ฝั่งเราเป็นฝั่งชนะนะฮะ ดอจนกระสุนหมดใช่ครับทุกคน กดค้างอ่ะผมบอกเลย กระสุนมี300ก็หมดอ่ะจริงๆทุกคน <laughs> โคตรเอานะฮะกระสุนหมดเกลี้ยงเลยนะครับทุกคนนะเวอร์เกินนะครับ หูฟังราคาเท่าไหร่ครับประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับทุกคน ใช่แล้วนะครับ11 คิวนะครับ damage 2,800นะครับ โคตรเอาโคตรเอามาครับใครจะเล่นนะครับเตรียมตัวเข้าห้องให้ทันนะครับทุกคนนะจะเปิดเลขแล้วนะครับผม เข้ามาครับ454535